มาถึงหอดจอดถึงแล้วเด้อ ประพูประเพณีแซนโกนตาลเมืองขุขันธ์ประจำปีสองห้าหกแปดนะคะ นี่คือบรรยากาศ พากันถ่ายรูปเอาไว้เนาะค่ะเดี๋ยวครูลีก็จะถ่ายรูปเช่นเดียวกันนะคะ ว้าว สวยงามค่ะ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศนะคะ ประเพณีแซนโกนตาลเมืองขุขันธ์ประจำปีสองห้าหกแปดพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนค่ะว้าวนี่คือศาลหลักเมืองนะคะ โอ้สุดยอดค่ะ ขบวนแห่มาแล้วค่ะ ว้าวสวยงามค่ะ
โนนนายไตรโนนนักระมงโนนายว่าไตรโนน โนนนายไตรโนนนักระมงโนนายว่าไตรโนนเนเนียงาปังโอนเอยโนนฮันเกินบาง ไงเน่บางโอนเน่เงยมาจุยทางรามาร้อง ถ้าไงเน่บางโอนกะเออมา ก็รามาร้องรุ่มโอน อารมณ์บางมาว่าไงเอ้ยว่าโดนตา เอ้ย เอ้ยโดนตา ยายตาโมประสาเออว่าจามาใน อันตื่นเอ้ยยายตาโมประสาเนื้อว่าจามาใน โอ้ยโดนตานะ កូនចៅនោះប៊ីឆ្ងាយមករូងហើយនៅវដូនតាកូនចៅនោះប៊ីឆ្ងាយមករូងថ្ងៃវដូនតាធ្វើតាមសត្តាតាមយាយតាជីដូនមកកណាយោដល់ឡៅឡប់ទៀងស្មែនធ្វើការនៅឯណាអើយគុណចៅមានความไกลเอ่ยว่ารุ่งเรืองเนื้อเนื้อไกร อาเตียงโปรเตียงไสรเมียนแต่ประโยชน์แต่บอนจีอัง เว้ยนางโดนตา
สามสี่
ครับและนี่ก็เป็นขบวนของ ตำบลจะกงนะครับจากทั้ง สิบสาม หมู่บ้านนะครับนำโดยท่านนายกเทพสุวรรณเสาสุดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะกงนะครับพร้อมโดยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและนางรำตลอดจนผู้ร่วมขบวนจากทั้ง สิบสาม หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลจะกงขอเสียงปรบมือให้กับตำบลจะกงด้วยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับความสวยงามในวันนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ ค่ะและต้องขอบคุณท่านผู้นำนะคะท่านนายกเทพสุวรรณสอสุดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะกงนางสาวชนทิชาดวงศรีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจะกงนายชาญชัยวงเงินกำนันตำบลจะกงนางวรรณภาบุญมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลจะกงนายอภัยสิทธิ์ใจพรผู้อำนวยการโรงเรียนจะกงวิทยานายสมพรจันทรสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาสุดนายสุริยนต์บุญเหมาะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเข่งนายสนธยาดอกประโคนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประอุ่งและผู้นำชุมชนตำบลจะกงทั้งสิบสามหมู่บ้าน
นางรำตั้งแถวลงเนาะ
เคลื่อนเลยครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนางรำสวยๆยิ้มหวานๆให้กับคณะกรรมการนะคะ นะคะจากอาอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลจะกงค่ะ ค่ะและที่กำลังเคลื่อนเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนั้นก็คือขบวนรถเศรษฐกิจพอเพียงนะคะขบวนรถจากโรงเรียนจกงวิทยานำโดยนายอภัยสิทธิ์ใจพรผู้อำนวยการโรงเรียนจกงวิทยาและคณะครูโรงเรียนจกงวิทยาค่ะและก็ตามด้วยขบวนรณรงค์นะคะ
สอง
รณรงค์ไข้เลือดออกรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยรณรงค์ฝุ่น พี เอ็ม
ขออนุญาตทางพิธีกรนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ขบวนต่อไปนะครับด่วนๆด้วยเลยนะครับ ซึ่งเรากำหนดให้ตั้งแต่เริ่มตั้งขบวนจนเสร็จสิ้นเคลื่อนออกให้อบตละ ยี่สิบนาที ตอนนี้ตกไปอบตละสามสิบนาที ถ้าอบตละสามสิบนาทีจะใช้เวลาในการแข่งขันในการประกวดสิบเอ็ดชั่วโมง เราจะไปเสร็จตอนสองทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นทำเวลานะครับไล่ไล่มาไม่ต้องไปรำกลางทางนะครับ เข้ามาเลยนะครับ
ค่ะสำหรับ
ใช้เวลายี่สิบ
ขบวนที่เคลื่อนเข้ามานะคะจากเส้นสองสี่มาแล้วนะคะขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลศรีตระกูลนะคะ ผู้ถือป้ายนางสาวทัศพิชาสิงหชาตินางสาวพิมยาดาดอกทอง อำนวยการจัดตั้งขบวนของขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลศรีตระกูลโดยท่านนายกเลียมดวงศิลป์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีตระกูลท่านชัดชัยหานเทียมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีตระกูล ท่านบรรจงเทาสลิประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีตระกูลท่านจันทศเรืองคำกำนันตำบลศรีตระกูลท่านสอนศรีศรีคำผู้อำนวยการโรงเรียนศรีตระกูลวิทยาท่านกิตยาเจริญศิลป์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อสนวนสามัคคีท่านผู้อำนวยการธนพลสารไทยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนใหม่ประชาอุปถัมภ์คุณครูดาราในทองรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละเบิกตาฮีงท่านผู้อำนวยการประกอบกิจศิลาโชติผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนน ค่ะและมาแล้วนะคะวิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลศรีตระกูลตำบลศรีตระกูลน่าอยู่เป็นตำบลก้าวดีวิถีพอเพียงพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างยั่งยืน
ค่ะและที่เห็นอยู่นี้ก็คือขบวนรำนะคะ ผู้แสดงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนศรีตระกูลวิทยานะคะโดยผู้ถือป้ายนางสาวสุจิราวงขัน ชุดการแสดงในวันนี้ในชื่อชุด ตะตรูนบูเตรียแตรวสถานตะเมือนทมค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายวิสัยทัศน์นางสาวสมฤทัยสาย